สวัสดีครับพี่น้องชาวตาตั้มทีวี คลิปนี้จะพาไปชมนะครับว่า one day นะครับหนึ่งวัน ของตากล้องถ่ายภาพรับปริญญา จะทำอะไรกันบ้างยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งแหละ ผมก็นัดบัณฑิตไว้ประมาณช่วงแปดโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รอรถแท็กซี่ที่เรียกไว้ ปกติเนี่ยผมเคยถ่ายรับปริญญามา ตั้งแต่เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีก่อนนะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายมาประมาณ ปีกว่าๆได้แล้วมั้ง ก็ไม่ได้เป็นงานประจำนะครับ เป็นเป็นจ็อบเสริมเหมือนอย่างหลายๆคลิปที่ผมเคย ได้มาพูดคุยกันนะครับ ตอนนี้ก็มีโอกาส วันนี้จะไปถ่ายเป็นบัณฑิตที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ สถาบันนี้ผมยังไม่เคยไปถ่ายเลย ปกติจะได้ไปถ่ายเป็นพวกธรรมศาสตร์พระจอมเกล้าลาดกระบังอะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับ จะมีบัณฑิตที่นั่นเป็นลูกค้าซะมากกว่า แต่วันนี้พิเศษจริงๆเป็นครั้งแรกที่ผมจะได้ไปถ่าย จุฬานะครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง
มันจะนั่งตรงไหนไหมคะ ไปจุฬาค่ะ ขึ้นทางด่วนได้เลยนะคะ
แวบ ครับ ติด
วันนี้เขารับปริญญากัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ ดูเวลาสิเจ็ดโมงครึ่งโอ้ทำเวลาได้ดีมาก เดี๋ยวมีเวลาเตรียมตัวหน่อยก่อนจะไปเจอบัณฑิตนะครับ
อยากเรียนที่นี่จังเลยอ่ะ
พื้นที่กว้างมากเลย ผมเคยไปถ่ายที่ธรรมศาสตร์จะบอกว่า <laughs> เป็นอะไรที่แคบที่สุดน่าจะเป็นสถาบันที่ มีพื้นที่แคบมากนะครับ คณะ อะไรตรงไหน ต้องไปเดินหา โอ้ ครับ อ่าป่ะป่ะ
แล้วพี่คนขับรถเขารู้ได้ไงเมื่อกี้เขาบอกถูกด้วยนะว่าตรง
เขาคงดูใน จี พี เอส มันละมั้ง โหยแสงอย่างเงี้ยถ่ายสวยให้ให้ดูนะครับมันจะมีเงา แสงเช้าๆอย่างเงี้ยถ่ายสวยมันมีเงาลอดต้นไม้อะไรมา นั่นน่ะคณะสถาปัตย์เนี่ยเลยที่เป็นรูปหมากรุกอะไรนะ จุดหมายเรานะครับข้างหน้านู้นคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ
มีน้ำมีอะไรขายเหมือนจะ
วันนี้แดดดีนะครับปกติช่วงหลายวันที่ผ่านมานี่ ตอนเช้าๆนี่ไม่มีแดดบางวันแย่หน่อยก็ฝนตก อันนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียว น่าจะถ่ายรูปสวยอยู่นะ แดดถึงจะร้อนแต่ก็ถ่ายรูปสวยฮะ แต่ถ้าฝนตกเนี่ย ถ่ายสวยก็จะลำบากนิดนึงแล้วก็น่าจะทำงานยากด้วย เนื่องจากสถานที่กว้างนะ ดูเหมือนคนน้อยไปเลยอะนี่ถ้าเป็นธรรมศาสตร์ตอนนี้คงจะคนเดินกันเต็มหมดแล้ว ตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่คณะสถาปัตย์นะครับ บัณฑิตของเราวันนี้จะเป็นบัณฑิตคณะสถาปัตย์ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศหน้าตึกนะครับนี่ ตอนนี้เดี๋ยว มาดูกันว่าในกระเป๋าผมเตรียมอะไรมาบ้างนะ นี่นะครับ ในกระเป๋าที่มีมาก็ต้องเตรียมผ้า อันนี้ต้องใช้เลยเพราะว่า วันนี้ร้อนแน่นอนนะครับ ที่ผมมาด้วยนี่จะมีรีเฟล็กนะครับตัวนี้ แล้วก็เจ้านี่ เมื่อก่อนก็ไม่เคยใช้นะแต่พักหลังนี่คือ มันร้อนมากอะ แล้วก็ ถ้าไม่ใส่เนี่ยแขนไหม้เลย ผมก็ save ไว้ก่อนแล้วกันก็ไม่รู้ว่าต้องตากแดดอะไรแค่ไหนนะ คือบางคนอาจจะใช้เป็นเสื้อแขนยาวก็ได้นะครับแต่แบบนี้คือถ้าจบงานผมก็ถอดแล้วก็เอาเก็บ มันก็สะดวก ปลอกแขนนะครับกันแดดได้ ในกระเป๋านะครับ ที่ผมเตรียมมาก็จะมี กล้องนะครับ ติดเลนส์ สามสิบห้ามิลนะครับ เอฟ หนึ่งจุดสี่ ของ Fuji นะครับ เอ็กซ์ เอช วัน ใช้ประจำ ตัวนี้ผมติด trigger มาด้วย เผื่อว่าจะต้องใช้แฟลชในบางสถานการณ์นะนะ แล้วก็นี่เตรียมแฟลชมา นอกจากนี้ก็จะมีเป็น diffuser นะครับ เอาไว้ติดกับแฟลชอีกที เอาไว้กรองแสงนะครับ แล้วข้างในก็อีกตัวก็จะมีเสื้อเอามาเปลี่ยนในกรณีที่แบบว่าเสื้อเปียกเหงื่อชุ่มมากๆ บางทีผมก็จะมี ให้สดชื่นโดยการเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อ เนื่องจากเราคงอาบน้ำไม่ได้นะครับ นอกสถานที่อย่างนี้ก็จะใช้วิธีเปลี่ยนเสื้อเอา นี่ก็จะเป็นคร่าวๆรวมๆนะครับ นอกจากนี้แล้ว ผมก็ยังเอา แบตเตอรี่มาด้วย นี่จะเป็นแบตเตอรี่ของ เอ่อกล้องที่ใช้ถ่ายนะครับของ Fuji แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ของตัว GoPro ด้วย อันนี้คือเตรียมเผื่อมานะครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในกระเป๋า ที่ออกมาถ่ายรับปริญญา อุปกรณ์ที่เอามาเนี่ยผมก็มีการปรับเปลี่ยน แทบจะทุกครั้งเลยนะ คือเอาสำหรับการสถานการณ์ในการใช้งานจริงบางครั้งผมเอาเลนส์เคยเอาแบบพวกเจ็ดสิบสองร้อยอะไรมาเงี้ย คือโอกาสใช้มันน้อยแล้วก็ ค่อนข้างจะหาโอกาสใช้ยากแบกมาก็หนักนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวก่อนที่เราจะนั่นเดี๋ยวผมส่งข้อความหาบัณฑิตทักไปสักหน่อยว่าไม่รู้ว่า น้องพร้อมหรือยังมาหรือยัง โอเค ผมส่งข้อความไปละ เดี๋ยวเรามา รอน้องเขาตอบนะครับ ไม่แน่ใจว่าบัณฑิตมาถึงหรือยังนะ ตอนนี้เช็คความเรียบร้อยนะครับ ครั้งสุดท้าย setting กล้องต่างๆนะครับ แบตเตอรี่รวมถึงการ์ดนะครับ เดี๋ยวผม format อีกที จริงๆ format มาจากที่บ้านแล้วแหละ เอาให้ชัวร์ ต้องเช็คให้ดีว่ากล้องใช้ได้ ครับ อืมฮึ ไป เดี๋ยวเราไป เจอบัณฑิตกัน บัณฑิตตอบมาแล้วครับเขาบอกว่าให้ไปหาอะไรทานก่อนเดี๋ยวผมคงแวะไปกินข้าวที่ตึกคณะก่อน
ในช่วงเวลาที่ รอบัณฑิตมาถึงที่ตึกคณะนะครับ ผมก็ เดิน survey แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ ทั้งตัวอาคารป้ายชื่อคณะ หรือว่าอาจจะเป็นมุมลายของประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่จะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆของงานรับปริญญาครั้งนี้ ข้อดีของการมาถึงก่อนเวลานัดนะครับ เราก็จะสามารถมีเวลาเดิน survey หามุมรวมถึง การ วัดแสงนะครับ ตั้งค่าต่างๆของกล้องเตรียมไว้ให้พร้อมก่อนที่จะถ่ายจริงเมื่อพบกับบัณฑิต แล้วก็ถึงเวลานัดหมายนะครับ ตอนนี้ผมเจอกับน้องบัณฑิตแล้วนะครับ
อ่าเนี่ยบังแค่นี้เองแค่นี้เองแค่นี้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 บังบังแค่ประมาณเนี้ย
เนื่องจากวันนี้จะเป็นวันรับปริญญาวันจริงนะครับ เดี๋ยวบัณฑิตจะเข้าหอประชุมตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ ผมก็จะมีเวลาถ่ายตอนช่วงเช้านี้ประมาณครึ่งวันนะครับก่อน ในการถ่ายภาพรับปริญญาที่ไม่ใช่การถ่ายนอกรอบก็คือไม่ใช่วันที่มามารับปริญญาแบบอย่างวันนี้นะครับ ภาพที่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพที่ถ่ายกับเพื่อนๆแล้วก็ญาติๆนะครับ แล้วก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่จะเห็นได้ว่าคนค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เราก็จะมีรัศมีทำการหรือว่าการเดินไปหามุมเนี่ยได้ค่อนข้างจำกัดนะครับ เพราะว่าเนื่องจากบัณฑิตก็จะต้องนัดกับคนที่รู้จักที่จะมาถ่ายภาพด้วยกัน ก็จะไปไหนไกลไม่ค่อยได้นะครับ นั้นก็ต้องเป็นความ create ของทางตากล้องด้วยว่าจะช่วยบัณฑิตหามุมคิดท่ายังไง
เรียบร้อยครับ <coughs> จบงานครึ่งวัน นี่ก็บัณฑิตเข้าหอประชุมไปแล้วนะครับ ออกมาอีกทีก็คือตอนเย็นเลย แต่ว่า งานนี้ผม มาถ่ายแค่ครึ่งวันนะครับ ตอนนี้ก็เลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้แวะกินข้าวก่อนกลับด้วย เดี๋ยวกลับไปก็จะไปทำภาพนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูขั้นตอนที่เหลือ คือถ่ายเสร็จแล้วมันยังไม่จบอะนะ ผมอาจจะต้องไปไปปรับภาพอะไรก่อนที่จะ ส่งให้บัณฑิตก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา ไปดูกัน ที่บ้านอีกทีว่า ภาพที่ถ่ายวันนี้จะออกมาเป็นยังไง